อาร์เอ็กซ์ จัดงานวันเกิด One Anniversary ฉลองครบรอบ หนึ่ง ปีผลิตภัณฑ์ยาสามัญประจำบ้านวันเกิด วันเกิดผลิตภัณฑ์ยาสามัญประจำบ้านบรรเทาอาการกรดไหลย้อน ในเครือบริษัท อาร์เอ็กซ์ จำกัด ผู้จัดจำหน่ายยาและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์ชั้นนำของประเทศ นำโดยเภสัชกรชาญชัยอุดมลาภธรรม ประธานบริหารจัดงานวันเกิด One Anniversary ฉลองครบรอบ หนึ่ง ปีของการเปิดตัวและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ เดินหน้าดูแลสุขภาพของคนไทยในยุคปัจจุบันที่ต้องเผชิญกับโรคกรดไหลย้อน โดยมีโอ๊ตปราโมทย์ปาทาน พรีเซนเตอร์ของแบรนด์ พร้อมด้วยเหล่าพันธมิตรทางธุรกิจห้างร้าน และร้านขายยาทั่วประเทศ และผู้ทรงคุณวุฒิด้านสุขภาพเข้าร่วมงานอย่างคับคั่ง ณ โรงแรมคาร์ตันกรุงเทพสุขุมวิท เมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคมที่ผ่านมา ภายในงานวันเกิด One Anniversary ทางบริษัท อาร์ เอ็กซ์ ได้จัดเตรียมกิจกรรมพิเศษ เพื่อให้แขกผู้ร่วมงานร่วมสนุกมากมาย นอกจากนี้ยังได้แนะนำเคล็ดลับในการป้องกันโรคกรดไหลย้อน นำโดยเภสัชกรชาญชัยอุดมลาภธรรม พร้อมด้วยโอ๊ตปราโมทย์ ผู้มีประสบการณ์ตรงจากการเป็นโรคกรดไหลย้อน และแพทย์หญิงนพศร วิรยุทธวิไล หรือหมอปุยเมฆ อีกหนึ่งศิลปินแขกคนพิเศษ มาร่วมพูดคุยแบ่งปันเคล็ดลับการรับประทานอาหาร การออกกำลังกายและการพักผ่อนที่ถูกวิธี
การจัดงานในวันนี้สักนิดนึงค่ะ
ครับ ก็ ในนามของบริษัท อาร์ เอ็กซ์ จำกัดก็ยินดีอย่างมากนะครับ ก็ขอแสดงความขอบคุณสื่อมวลชน แล้วก็เพื่อนๆที่ร่วมมาร่วมงานในวันนี้นะครับ รวมทั้งเอ่อเดี๋ยวจะมีร้านขายยา แล้วก็ โมเดิร์นเทรด มาร่วมงานในวันนี้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าวันนี้ได้รับเกียรติจากคุณโอ๊ตที่มาปรากฏตัว
ยินดีครับ
แล้วก็เป็นเป็นแม่เหล็กดึงดูดคนมาในงานนี้นะครับ
<laughs> ครับ
<laughs>
ยินดีมากๆครับ
คุณโอ๊ตก็เราเลือกจากพรีเซนเตอร์หลายคนนะครับ
ครับ
ที่มาในสินค้ายาวันเกิดของเรา
ครับ
นะครับ แล้วก็ดูแล้วนี่คุณโอ๊ตนี่หุ่นหุ่นให้ครับ เคยจากรูปร่างนี่น่าจะเป็นคนที่ทานเก่ง
<laughs>
เลยคิดว่าอาการกรดไหลย้อนเนี่ยน่าจะเกิด แล้วก็จากที่ฟังมาดูก็
ครับ
นอกจากเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็เป็น user ด้วยใช้ยาเราแล้วก็ได้ผลนะครับ
ใช่ครับ
อีกอย่างหนึ่งก็คุณโอ๊ตเป็นคนร่าเริง
ครับ
พูดตรงแล้วก็ตรงไปตรงมาจริงใจด้วย
ครับ
ผมเชื่อว่าอันนี้ตรงกับ บุคลิกของผลิตภัณฑ์ของเราแล้วก็บริษัทเราด้วย
ครับ
นะครับ เพราะเราบอกแต่ความจริงเราไม่โกหกนะ นะครับเพราะยาของเราดีก็คือยาเราดี
ครับ ครับ
นะครับ รักษากรดไหลย้อนได้
ครับ
นะครับ วันนี้เลยดีใจครับที่ได้คุณโอ๊ตมาเป็นพรีเซนเตอร์
ครับ
ก็หวังว่าจะทำให้ยาของเราขายดีๆยิ่งขึ้น
ยินดีมากครับ
ครับ ครับ
ครับ
รอบหนึ่งปีแบบนี้แผนการตลาดหรือว่ากิจกรรมอะไรพิเศษจะมีเกิดขึ้นไหมคะ
ก็ตอนนี้กิจกรรมก็มีทั้งออฟไลน์และก็ออนไลน์นะครับคุณโอ๊ตเองก็มีชื่อเสียงในด้านออนไลน์อยู่แล้ว
ครับ
ก็ ได้ยิงแอดยิงอะไรไปเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีการสัมภาษณ์ มีการเล่าประสบการณ์ของการใช้ยาต่างๆ
ครับ
ซึ่งก็ติดตามดูอยู่นะครับ
ครับ
ก็รู้สึกดีครับ ไม่ผิดหวังกับพรีเซนเตอร์คนนี้ครับ
ยินดีมากครับยินดีมากครับ
ครับ
ค่ะพี่โอนะคะตั้งแต่เป็นมาครบรอบหนึ่งปีแล้วยังไงบ้างคะ
ครับ ยินดีมาก คือ คืออันนี้น่าจะเป็นพรีเซนเตอร์ที่เรารู้สึกว่าเหมาะกับเราสุดๆ เพราะว่าเราอ่ะเป็นกรดไหลย้อนมา ถ้าย้อนไปเนี่ย น่าจะเป็นเกือบสิบปีแล้วครับ คือตอนที่เริ่มเป็นครั้งแรก แล้วก็ แล้วก็ต้อง ต้องทานยากรดไหลย้อนมาตลอด แล้วพอวันหนึ่ง ONE GERD บอกว่า เอ้ยเนี่ย สนใจอยากให้พี่โอ๊ตพรีเซนเตอร์ เราก็ ดีใจมาก แล้วก็แบบอยาก
ครับ
อยาก อยากเป็นพรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์นี้มาก เพราะว่ารู้สึกว่าเราได้ใช้จริง แล้วก็เวลาที่เราเป็นพรีเซนเตอร์ เราเวลาเราออกไปคุยกับคนอื่น หรือว่าออกไปตามงานต่างๆ เราก็อยากจะออกไปในฐานะที่เราเป็น user ด้วย คือเราใช้จริงๆว่า เฮ้ย ผมเป็นจริงๆ แล้วผมก็ใช้จริงๆ แล้วมันก็ได้ผลกับเราจริงๆ ฉะนั้นเนี่ย เวลาเราพูดกับคนอื่น เราก็พูดได้เต็มปากเต็มคำว่า โอเค ผลิตภัณฑ์ของเราดีจริงๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เห็นพี่โอ๊ตบอกว่าตัวเองเป็นกรดไหลย้อนมาเป็นสิบปี
ครับเป็นสิบปีแล้วฮะ
เราดูแลตัวเองยังไงบ้างคะ
คือต้องยอมรับว่าเราอาจจะดูแลตัวเองไม่ได้ดีขนาดนั้น เพราะว่าผมมาเป็นนักร้อง เป็นคนที่จะต้องทำงานกลางคืนตลอด เดินทางทัวร์ต่างจังหวัด อาหารการกินบางทีเราเลือกเวลากินไม่ได้ครับ บางทีเราต้องบินเวลานี้เวลานี้เพื่อให้ไปทันงาน บางทีไปถึงเราก็ต้องขึ้นร้องเพลงแล้ว ไม่ทันจะได้กินเลย ลงเสร็จบางทีจะได้กินอีกทีนึงก็ไปตีหนึ่งตีสองแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ จะไม่กินก็ไม่ไหวเพราะเราก็หิว ก็เลยกลายเป็นว่า พฤติกรรมการกินของเราก็เลยผิดเพี้ยนไปหมด แล้วก็บางทีพอเราพอเรา มันมันเลือกไม่ได้อะเราก็ต้องหาอะไรที่มาปกป้องเรา มาดูแลเรา แล้วก็อยู่กับเราได้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมก็คือพอได้มาใช้จริงก็รู้สึกประทับใจ
ครับ คือผมพกไปตลอด คือต้องมีติดกระเป๋าไว้ทุกกระเป๋า แล้วก็รถทุกคันจะพยายามเก็บไว้แบบซองเนี่ยสองซองสามซองติดไว้ก่อนเลย เพราะรู้แล้วเรารู้แล้วว่าโอเควันนี้เราต้องออกไปทั้งวันนะ งานเรากว่าจะถึงบ้านเที่ยงคืนน่ะ ถ้าเราไม่มียาเลยอ่ะ จะกลายเป็นว่าเราก็วิตกกังวลด้วย เพราะว่าผมต้องร้องเพลงตลอด เพราะเวลาเวลากดมันมาแล้วทำให้เสียงแหบ แล้วเราจะร้องเพลงไม่ได้อย่างเงี้ยครับ
สุดท้ายอยากให้ช่วยฝากสักนิดนึงค่ะสำหรับตัววันเกิด
ครับ
ฝากคนไทยหันมาดูแลใส่ใจในเรื่องสุขภาพเพราะเอาจริงๆเหมือนกรดไหลย้อนตอนนี้เหมือนคนไทยก็เริ่มเป็นกันมากขึ้นด้วยอะค่ะ
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ครับ คือกรดไหลย้อนนี่เป็นอาการที่เกิดจากพฤติกรรมของเรานะครับ ยามีส่วนช่วยด้วย แต่ขณะเดียวกันเราก็ต้องปรับพฤติกรรมของเราด้วย กินข้าวอาหารให้ตรงเวลา
ครับ
แล้วเวลาทานอาหารเสร็จก็อย่าเพิ่งเข้านอนนะครับ รอทิ้งเวลาสักสามชั่วโมงอย่างต่ำ แล้วก็ เอ่อเราถึงจะเข้านอนได้ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวกรดที่อยู่ในกระเพาะอาหาร เราจะไหลย้อนกลับไปตรงหลอดอาหารได้ ทำให้เรามีอาการปวดแสบปวดร้อน แล้วก็มีอาการแสบร้อนกลางอกได้
ครับ
นะครับ เกิดจากกรดไหลย้อน แต่ถ้าเกิดมีอาการกรดไหลย้อนก็อย่าลืมวันเกิดนะครับ เพราะว่าชื่อนี้ก็ตั้งขึ้นมา
ครับ
ดูแล้ว ต้องการให้คนไทยทุกคนจำได้ง่าย
ครับ
นะครับ ว่า GERD ก็คือเป็นโรคเอ่อกรดไหลย้อนภาษาอังกฤษตัว
ครับ
GERD แล้วก็วันเกิดก็คือวันเกิดอะทุกคนต้องมี
ครับ
นะครับ แล้วก็เป็นวันที่มีความสำคัญสำหรับพวกเราทุกคนนะครับ
ครับ
มีอาการกรดไหลย้อนก็อย่าลืมวันเกิดครับ
ครับผม
พี่โอ๊ตฝากนิดนึงค่ะปิดท้ายฝากนิดนึง
ก็ดีใจมากครับ แล้วก็ยินดีมากที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ที่ผลิตภัณฑ์เนี่ยตรงกับการดำรงชีวิตของเราสุดๆ เพราะว่าผมเองก็เป็นผู้ใช้จริงด้วย แล้วก็ได้เป็นพรีเซนเตอร์ด้วยก็อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพครับ คือบางทีแล้วยาช่วยเราได้ในระดับหนึ่ง แต่ว่าตัวเราเองก็ต้องดูแลตัวเองด้วย เพราะว่าตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่าอาหารที่เรากินอ่ะบางทีเราเราเลือกไม่ได้ด้วยเวลาหรือว่าด้วยการทำงานแต่ละคนความเครียดก็ส่งผลอีก ฉะนั้นเนี่ยก็ถ้าจะ รู้จักคือถ้าสมมติมันเกิดอาการแล้วอยากดูแลตัวเอง ก็ฝากด้วยครับวันเกิดครับลืมอะไรก็ได้แต่อย่าลืมวันเกิดครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ